เขาว่าดวงชะตานำพา ให้สองเราได้มาเจอกัน อยากจะเก็บเธอนั้นเอาไว้ที่ฉัน ให้เราสองได้ยืนเคียงกันชื่นชมเบิกบานหัวใจ เวลาที่ไม่มีเธออยู่ อยากให้รู้ฉันนั้นอ่อนไหว แต่ความรักเราอาจผิดไป โชคชะตานั้นอาจโหดร้ายเกินไปจนฉันทุกข์ใจ หากว่าเราต้องเจอสายตานับพันจ้องมองเท่าไร แม้ถ้อยคำข้างในหัวใจของใครจะกล่าวโทษกัน ฉันก็ยังมั่นคงไม่เปลี่ยน ต่อให้โลกสลายหรือโชคชะตานำพาจากไป ถ้าความรักเป็นดังวาจาที่ใครกล่าวมาว่ามันแปลกไป ถ้าสุดท้ายตัวเราทั้งสองไม่อาจคู่กัน ก็ยอมฝืนเจ้าดวงชะตาลิขิตให้ความรักเราต้องพัง หวังสักวันว่ารักที่ฝันเป็นจริงเหมือนใคร หากว่าเราต้องเจอสายตานับพันจ้องมองเท่าไร แม้ถ้อยคำข้างในหัวใจของใครจะกล่าวโทษกัน ฉันก็ยังมั่นคงไม่เปลี่ยน ต่อให้โลกสลายหรือโชคชะตานำพาจากไป ถ้าความรักเป็นดังวาจาที่ใครกล่าวมาว่ามันแปลกไป ถ้าสุดท้ายตัวเราทั้งสองไม่อาจคู่กัน ก็ยอมฝืนเจ้าดวงชะตาลิขิตให้ความรักเราต้องพัง หวังสักวันว่ารักที่ฝันเป็นจริงเหมือนใคร
เฮ้ย ไอ้ลอยกูตกใจหมด กูนึกว่าไอ้เข้มาฆ่ากูไปแดกซะแล้ว
ตกใจเป็นเด็กเชียวนะไอ้แก้ว แม่ โอ้โหทำหน้า มามะ มาให้ไอ้เข้ลอยงับไปดีๆ
ทำอะไร อย่าเล่นอับปีอ่ะไอ้ลอย
เด็กโดนงับไม่ใช่เหรอ
ใครบอก ไปเลยนะ เล่นอะไรอับปีจะอะไรนะมึงอ่ะใครบอกอยากเล่นกับมึง
ก็กูจะเล่นกับมึง เออ
เออ กูไม่อยากเล่นมึง
กูอยากเล่นกับมึง
อยากเล่นกับกูเหรอ
เออ
ฮะอยากเล่นกับกูเหรอ
เออ เออ โอ้ยมึงทำอะไรของมึงอะ ไอ้แก้วมา
เป็นไงล่ะเล่นจังไรดีนะ คนอย่างมึงอ่ะแก้ผ้าผมผมวิ่งกลับบ้านแบบนี้แหละ แน่จริงก็มาเอาสิวะ
โอ้ย โอ้ยเล่นอะไรบ้าๆ
โอ้โห
เฮ้ย ฟ้ามืดขนาดเนี้ยฝนจะตกปะเนี่ย
จริงเหรอ
อืมนี่นางหวานพี่นวล ปีหน้าน่ะแม่ข้าบอกว่าข้าจะได้ผัวแล้วนะเว้ย
โอ้ยอีดวงไก่แค่มีผัวแค่เนี้ย เอ็งตื่นเต้นกันเลยนักหนาวะ แล้ว แม่เองจะให้เองแต่งกับหนุ่มบ้านไหนวะ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ว่าแม่ข้าจะให้แต่งกับหนุ่มบ้านไหน ข้าก็ไม่รู้ด้วยว่าผัวข้าเป็นใครแต่ที่แน่ๆนะตอนนี้น่ะ ข้ากลัวจนจักรจี้ท้องน้อยหมดแล้วอะ
โอ้ยอีดวง มันจะไปยากอะไรนักเชียว มาเดี๋ยวข้าแนะนำเอง
แนะนำหรอ
คือมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะแบบว่า
นี่เหรอ
โอ้ยสับประดนกันนักเด็กสมัยนี้
สัพคุณ ผีทุ่งผีท่าขอให้มันเห็นจริงๆกันสักคราเถอะวะ
แค่จริงมันก็ตามไม่ทันสิวะไอ้ลอย
ปัดสีนะคนบ้า
อืม อืม
โอ้โห น่ากินมากจ้ะแม่
อืม
หอมหอม
อืม
อื
เป็นไง
ม อร่อยที่สุดเลยจ้ะแม่ ในบางเนี้ยนะ ไม่มีใครทำน้ำพริกอร่อยเท่าแม่ฉันแล้วล่ะจ้ะ
ไอ้ลูกคนนี้ เองก็ปากหวานไอ้ลอย แต่ข้าได้ยินมาว่า สาวๆที่บางกอกอะ ทำกับข้าวอร่อยยังกับให้เทวดากินเลยนะเว้ย มึงเชื่อกูเถอะไอ้ลอย มึงไปอยู่บางกอก ลุงอินน่ะที่เป็นลูกพี่ลูกน้องพ่อมึงอะ เขามีร้านอยู่ที่นั่นนะ เขาคงมีงานให้มึงทำอยู่ดอก
แม่ ถ้าฉันไปทำงานที่บางกอก แล้วใครจะดูแลแม่ดูแลที่นาเราล่ะจ๊ะ
กูอะ ดูแลตัวเอง ตั้งแต่พ่อมึงอะตายไปแล้ว กูดูแลตัวเองดูแลมึง มาตั้งหลายปีแล้วนะไอ้ลอย และเรื่องที่นานะ มันก็หลุดจำนองไปตั้งนานแล้ว กำนันลือแกน่ะ จะมายึดเอาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อยู่ที่นี่นะ มึงไม่มีอนาคตอะไรดอก
งั้น ฉันจะไปขอกู้ยืมเงินจากผู้ใหญ่ปิ๊ก เพื่อที่จะมาไถ่ที่นาของเรา
ไอ้ลอย เรื่องนี้นะ เราพูดกันมาตั้งหลายครั้งแล้วนะ มึงอะเป็นเพื่อนกับไอ้แก้วก็จริง มึงก็รู้ ว่าแม่ลำเพยอะ เมียผู้ใหญ่ปลิกอะแกเป็นคนยังไง อย่าให้แม่ต้องพูดให้มากความเลยวะ
เฮ้ แต่ฉัน
เฮ้ยเลิกพูดเลิกพูดอ่ะ แล้วก็กินซะ แล้วก็อย่าลืมนะ เดี๋ยวไปกลับปลาที่แม่ตากไว้ เพราะว่าวันพรุ่งน่ะ แม่จะให้เองอ่ะเอาไปขายที่ตลาด เพื่อจะได้เงินอ่ะ มาเป็นค่าดอกเบี้ย ให้กับกำนันบุญลือแก รีบกินซะ
เตรียมเข้าจังหวะชั้นเดียวกันนะฟังนะ น้อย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 
โอ๊ย
เอาเอาเอา อะไรของพวกเองวะ ลำหงิกหงิกง งออย่างกับไส้เดือนถูกขี้เถ้า ฮะ
โอ้พ่อครู ฉันก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะจ๊ะ
พ่อครูให้พวกฉันพักเถอะจ้ะ พวกฉันซ้อมรำมาตั้งแต่เช้าแล้วพ่อครู
นี่ แล้วงานไหว้ครูที่จะถึงเนี่ยพวกเองจะทำยังไงฮะ นี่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 หันไปมองเด็กๆนี่เขาตั้งใจเรียนเห็นไหมนั่นน่ะเขาตั้งใจรำกันน่ารักแค่ไหนนะเห็นไหมจีบความจีบหงายยกขาน่ารักตั้งใจมากลูกเองต้องเอาตัวอย่างอ้าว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 ไปไปแล้ว เดี๋ยวนะคือแม่มาลัย ไปหมดไปหมดเลยไป เออไปกันหมดเออรำคนเดียวก็ได้น้อยน้อยน้อย แต่สมัยก็หนุ่มๆนะมึงเสร็จกูไอ้พวกนี้นี่
อยู่ๆก็จามใครด่ากูวะ
นั่นน่ะสิวะกูก็ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่หว่า
ใช่
นี่พี่
ฮะ
พี่ลอยพี่แก้ว พี่สองคนเนี่ยไม่ไปซ้อมลำ พ่อจอมเนี่ยจะไม่ด่าเปิงเอาหรอกหรือ
นี่เด็กมึงจะปากดีไปแล้วนะ ถ้ามึงอยากรำละครนอกมากอ่ะมึงก็ไปรำแทนกูกับไอ้ลอยเลยไป
ใช่ กูกับไอ้แก้วอ่ะ จะแดกเหล้าแทนมึงเอง กูเบื่อเลยเว้ย แม่งก็ซ้อมรำซ้อมรำกูอยากกินเหล้าอ่ะ
เออ
นี่พี่ ถ้าผมเก่งเหมือนพี่สองคนเนี่ย ผมคงได้รำไปแล้ว แต่พอฉันไปขอแกรำทีไรเนี่ย
อืมพูดต่อ
ฉันก็โดนเคาะตะตุ่มทุกที หาว่าผมเนี่ยรำเหมือนอีแรงวัดสะเกต
มันเป็นยังไงอีแรงวัดสะเกต เออ กูเข้าใจแหละที่ครูไม่ให้มึงรำพอนั่งลง พ่อครูจอมนี่ก็แปลกนะเว้ย คนอยากรำไม่ให้รำ
เออ
แต่พวกข้าไม่เคยอยากรำเลยแต่กลับเสือกให้รำอ่ะ
ข้าก็ด้วย
แหม ไอ้แสง มึงดูสิวะ ว่ามีใครมันมานั่งดื่มเหล้าอยู่ตรงนี้ นี่มันอีแก้วนางลำรจนา กับไอ้ลอยเงาะป่า ว่าที่ผัวของอีแก้วมันนี่หว่า
ปากหมามันเคยเลยนะมึง สงสัยอ่ะ กูต้องได้เอาเลือดปากมันออกแล้วว่ะ
ไอ้ลอย ปล่อยให้หมามันเห่าไปเถอะ มีเรื่องกับมันนะเดี๋ยวเลือดหมามันจะเลอะตีนเราเปล่าๆ
มึงนี่มันดุซะด้วยนะ
มึงมีอะไรมึงก็ว่ามา
รู้แล้วมึงวะ
ก็ทำให้กูได้รู้ไง ว่างานไหว้ครูของสำนักครูจอมปีนี้ พวกคนลำละครนอก มันหนีมากินเหล้า จนทำให้งานไหว้ครูมันต้องล่ม กูว่านะปีนี้ พวกครูจอมคงได้อับอายทั้งบางเป็นแน่เขามีไอ้ลูกศิษย์ขี้เมาแบบเนี้ย
ไอ้พวกขี้เมา
พวกเองพูดถูกนะไอ้เลิศ
อ้าวแม่บัวแต่
เสือก จริงๆข้าก็ไม่ได้อยากจะมีความคิดเห็นเหมือนกับเองหรอกนะ แต่สิ่งที่เองพูดมันก็จริงดังว่า
ถ้าจะผิด ก็ผิดที่ข้า ว่าข้าเป็นชน คนจนน่ะ มันก็ต้องเป็นแบบนี้เหรอวะ
ยังไม่ตายไว้นางหวานแค่หัวแตกนิดเดียว
ไหนดูสิ
โอ๊ยไอ้ห่ามันเจ็บ
ไอ้ลอย มึงเป็นอย่างนี้เพราะกู กูขอโทษนะ